สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับ Onnynewzealand อีกคือเก่าเนาะค่ะ พามาอัปเดตซื้อของ เมื่อ6,000 7,000 บาทได้ไหน แต่ก่อนสิไปชมก็อย่าลืมมาให้กำลังแรงใจอรนี่เด้อค่ะ เจอกันค่ะ มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง
นานทีปีหนพี่น้อง
ชีวิตในต่างแดนแบบนี้ละจ้ะ
มื้อนี้ก็อีกคือเก่าสิมาอัปเดต สินค้าราคาแพง ค่าครองชีพหรือว่าอีหยังเนาะช่วงนี้ วันนี้ก็บ่ได้เฮ็ดงานเนาะมื้อนี้แต่ว่าไป ซื้อกับข้าว ที่เห็นอยู่นี่ เงิน300เหรียญ300เหรียญกะประมาณ 6,000 กว่าบาทเนาะค่ะเนาะ แต่ตอนนี้มันลง ได้หยังแน่เนาะอันนี้ก็ อาหารเช้าให้สามี ขนมปัง ขนมปังเมื่อก่อนนี่สิเป็น เหรียญกว่าๆ2เหรียญเนาะค่ะ ตอนนี้4เหรียญ ของทุกอย่างขึ้นเบิด อันนี้ปกติสิเป็น3เหรียญกว่า3เหรียญ50ตอนนี้ก็ขึ้นเป็น6เหรียญ เนาะ ชา โซยา ชาของ สามีเนาะค่ะเนาะ ก็ขึ้นทุกอย่างขึ้นเป็น2 ขึ้นเป็น2เหรียญ3เหรียญ อันนี้ก็ของกินเล่นสำหรับสามีเนาะค่ะ ไก่ อันนี้กระดาษเช็ดชู24ม้วน ปกติ เมื่อก่อนนี่เนาะมันสิ8เหรียญ เดี๋ยวนี้12 13เหรียญ ยิ่งตอนนั้นยังมีข่าวกันว่า อันญาติกัน สุกละหุกเรื่องกระดาษเช็ดชู น้ำมันพืชของทุกอย่าง แพงเบิดพี่น้อง เข้าของแพง ทุกอย่าง บ่รู้ว่าเมืองไทยสิเป็นจั่งซี้บ่เนาะ ไข่นี่ก็ เบอร์ 7เนาะค่ะเบอร์ 7นี่ปกติมันสิ8 เหรียญ18ฟองเนาะ18ฟอง8 เหรียญตอนนี้15 เหรียญ ก็ได้ กะทิแน่ ยี่ห้อใหม่บ่เคยใส่แต่ว่าสิลองมาใส่เบิ่ง กาแฟ นี่ก็หมูนะคะเนาะ หมูสามชั้น หมูกิโลกรัม หมูสามชั้นนี่กิโลละ30 เหรียญ แต่ถ้าเป็นเนื้อหมูเนื้อหยังเนาะ โอ้มัน หนังมันเข้าแพ็คนะอันนี้มันแตก สิมักกินหมูแบบนี้มักซื้อหมูแบบนี้มากิน แบบว่าเขาเรียกว่าโซเดอร์เนาะ เป็นพวกสะโพกเป็นอันนี้ล่ะ กะสิกระดูกกะสิอยู่ช่วงนี้เนาะ มันคันเป็น ต้นขา เนาะค่ะ มักซื้อมาแบบนี้ล่ะค่ะ บางเทื่อมันก็ได้เก็บ ไอ้อิหยังก็ล่ะหนังมันนำ เพื่อว่าอยาก เฮ็ดโรสอยากเผาอยากอบ ของเจ้าของเบิดแล้ว กิโลละ5 เหรียญ อันนี้ปลูกยากยากซื้อมาปลูกสองรอบแล้วพี่น้องข้อยปลูกบ่ได้ผลจักเทื่อคนอื่นปลูกจักสิเป็นจั่งใดเด้อ แต่ว่าข้อยปลูกบ่ได้ผลบ่ได้นี่ นะ โลละ8 เหรียญตอนนี้ มะเขือเทศก็แพงกิโลละ12 เหรียญ ถั่วนะยามปลูก เกิดขึ้นมาอยู่เด้ พอสิมีง่าลมหนาวมาตายจ้อย อันนี้ล่ะค่ะของโปรด หัวสวีทหัวนี่ ใส่แทนมะละกอ บางคนเขาใส่อันเอียงก่อน หัวลูกบี้ พอบ่มักนะคะ ก็เลยได้อันนี้มา บรอกโคลีหัวสอง ถืกอยู่มื้อนี้หัว2 เหรียญ กะหล่ำปียามถืกก็ถืกยามนี่อันนี้หัวนี่4 เหรียญ ถือว่าคุ้มบ่ก็บ่คุ้มที่ว่านี่ บานาน่า ว่าแล้วก็กินผม อายุเมืองอื่นก็ปลูกก็ดีได้กินดีอยู่ดอก แต่ว่าอยู่นี่ยังปลูกบ่ได้พี่น้อง บักนาวไข่ไก่นี่ยามแพงก็แพงแพง บักนาวหนึ่งไข่ไก่หนึ่ง ล้วนแล้วแต่เป็นของกินของสามี เห็นเขาลดราคา กุ้งกุลา ที่เขาแกะเปลือกแล้วเนาะ กิโลละ19 เหรียญ อันนี้ก็3 ขีด มื้อนี้ก็มาอัปเดตเพิ่นทงน้องพี่ส่ำนี้ล่ะค่ะ นี่ ขนาดหมูบางทีก็บ่คือกัน อันแพ็คเมื่อกี้นี่ 24 แพ็คนี่ 12 แต่สิเป็นคนละที่เนาะ อันนี้ของแพ็คเซฟ อันนั้นสิเป็นของนิเวอร์ ลักษณะการตัด อันนี้สิหนากว่า หนังมันสิหลายกว่า แต่อันนั้นหนังมันสิบางกว่า เขาสินูนๆเนื้อขึ้นมา ลักษณะการแพ็คการหยังก็บ่คือกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็เป็นเนื้อชิ้นส่วนอันหม่องเดียวกันเบิด นี่ล่ะค่ะ บ่มีหยังหลายดอก มื้อนี้กะแวะมาทักทาย แวะมาอันนี้เนาะ เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นหน้าบ่เห็นตา จั่งใดก็ขอขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่เด้อค่ะเด้อ ที่มาเป็นกำลังแรงใจ นั่งยองๆ หัวสิซักเด้อบัดนี้ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ